อาเมนฮาเลลูยา สวัสดีเช้าวันพุธนะครับที่ 24 ธันวาคม 2025 นะครับ มานาประจำวันวันนี้นะครับหรือว่าหัวข้อในการแบ่งปันวันนี้คืออาดัมคนสุดท้าย อาดัมคนสุดท้าย อาดัมคนแรกนะครับ คือจุดกำเนิดของมนุษย์แบบเก่า พระเจ้านะครับปั้นอาดัมจากผงคลีดิน แล้วก็ระบายลมปราณนะครับหรือว่าหายใจนะฮะให้ลมหายใจให้ชีวิตนะหรือว่า ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์นะประทานวิญญาณนะครับทำให้ อาดัมนั้นมีชีวิตแต่เมื่ออาดัมนะครับล้มลงในบาปทำบาปนะครับมนุษย์ทั้งโลกก็เลยได้รับผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาดัมเป็นตัวแทนนะครับเล็งถึงมนุษยชาติทั้งหมดนะครับเป็นมนุษย์คนแรกนะครับ ผลจาก อาดัมคนแรกนะครับที่ล้มลงในบาป ประการแรกเลยนะครับบาปเข้าสู่โลก ในหนังสือนะครับโรมบทที่5ข้อ12เพราะเหตุนี้บาปได้เข้ามาในโลกเพราะคนคนเดียวและความตายก็เกิดมาเพราะบาปนั้นและความตายก็ได้แผ่ไปถึงมวลมนุษย์ทุกคนเพราะมนุษย์ทุกคนทำบาป ประการต่อมานะครับความตายนะ ครอบงำ เมื่อก่อนเนี่ยนะตอนที่ ในหัวใจแรกที่พระองค์ทรงสร้างอาดัมนะครับแล้วก็เอวาขึ้นเนี่ย ก็ไม่ได้พูดถึงว่าจะต้องตายนะอาจจะเป็นมนุษย์ นิรันดร์ก็ได้นะครับ ประการต่อมานะครับเมื่อล้มลงในบาปนะครับเมื่อ ความตายครอบงำแล้วก็ บาปนั้นเข้าสู่โลก อาดัมนะครับหรือมนุษย์เราถูกแยกออกจากพระเจ้า นะครับแล้วก็ธรรมชาติภายในเสียหายนะครับก็น่าจะเป็นภายในก็คือจิตวิญญาณ นะครับความคิดจิตใจจิตวิญญาณนั่นเองนะครับเสียหาย และประเด็นสำคัญผลที่ตามมาคือมนุษย์นะครับไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ให้กลับไปสู่ความสัมพันธ์นั้นให้พ้นจากความตายนะครับแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่ สึกหลอไม่ได้ทำเองไม่ได้นะครับและพระคัมภีร์นะครับเรียกสิ่งนี้ว่ามนุษย์เก่านะครับในเอเฟซัสนะครับหนังสือเอเฟซัสบทที่4ข้อ22นะครับ คือได้รับการสอนให้ทิ้งตัวเก่า ของพวกท่านที่คู่กับการประพฤติแบบเดิมซึ่งถูกตัณหาล่อลวงทำให้พินาศไปนะ ล่อลวงให้ทำบาปแล้วก็พินาศไปในที่สุดนะครับ ชีวิตปราศจากพระเจ้าเดินผิดทาง เพราะนั้นมนุษย์เก่านะครับเท่ากับว่าเป็นมนุษย์ที่ไม่เชื่อฟังนะครับแล้วก็อยู่ใต้ การควบคุมนะครับหรือเขาใช้คำว่าอยู่ใต้น้ำหนักของความบาป คือ มีชีวิตเนี่ย เป็นไปตามความบาปทรงนำ <laughs> เป็นไปตามบาปนำไม่ให้มีทรงนะเป็นไปตามความบาปนำชีวิต แต่มนุษย์ที่ พยายามดีขึ้นนะครับ เป็นมนุษย์ที่พยายามที่อยากจะดีขึ้นอยากจะดีอยากจะหลุดพ้นแต่ไม่มีวันดีพอครับ เหมือนคนป่วยหนักพยายามจะรักษาตัวเองแต่ โรคนั้นมันอยู่ในเลือดอะพี่น้อง ประการต่อมานะครับพระเยซูนะครับมาในฐานะอาดัมคนสุดท้าย เมื่อกี้เราพูดถึงอาดัมคนแรกพระเยซูมาในฐานะอาดัมคนสุดท้ายทำไมถึงไม่เรียกว่าเป็นอาดัมที่สอง แต่เรียกว่าเป็นอาดัมสุดท้ายเพราะพระเยซูนั้นมาปิดฉากมนุษย์เก่านะอย่างสิ้นซากอย่างถาวร และเริ่มเผ่าพันธุ์มนุษย์ใหม่ที่สมบูรณ์ในพระเจ้าอาเมนไหมพี่น้องเพราะนั้นอาดัมที่สองนะครับถ้าเราบอกว่าพระเยซูเป็นอาดัมที่สองก็ต้องมีอาดัมที่3อาดัมที่4ตามมา แต่อาดัมสุดท้ายหมายถึงมันไม่มีอีกแล้วนะครับนอกจากพระเยซูคริสต์แล้วไม่มีอีกแล้วเพราะนั้นพระองค์คือบรรทัดฐานสุดท้ายของมนุษย์แบบใหม่อาเมนไหมพี่น้อง ภาคภูมิใจเลยนะครับ ประการต่อมานะครับความแตกต่างระหว่างอาดัมนะทั้งสอง คืออาดัมคนแรกนะครับมาจากดิน แต่พระเยซูเนี่ยมาจากสวรรค์นะครับ มาจากดินเนี่ยให้ดูในปฐมกาลเพิ่มเติมนะครับบทที่2ข้อ7ถ้ามาจากสวรรค์ให้ดูใน1โครินธ์บทที่15ข้อ47ผมไม่ลงดีเทลให้นะครับ อาดัมคนแรกนำความบาปครับแต่พระเยซูนำความชอบธรรม อาดัมนำความตายพระเยซูนำชีวิตนิรันดร์อาดัมนำความล้มเหลวในการทดลองแต่พระเยซูชนะการทดลองทุกอย่าง อาดัมให้ชีวิตธรรมชาติแต่พระเยซูนั้นประทานชีวิตฝ่ายวิญญาณอาเมนไหมน้องเพราะนั้นพระเยซูทำในสิ่งที่อาดัมและมนุษย์ทุกคนนั้นทำเองบ่ได้นะทำไม่ได้ นะฮะอ่านให้ฟังหน่อยก็ได้นะครับในปฐมกาลบทที่2ข้อ7นะครับสำหรับอาดัมแรก พระยาเวห์พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีจากพื้นดินระบายลมปราณเข้าทางจมูกของเขามนุษย์จึงกลายเป็นผู้มีชีวิตอยู่ ใน1โครินธ์บทที่15ข้อ47นะครับ มนุษย์คนแรกนั้นมาจากดินแต่มนุษย์ดิน ขอโทษเอาใหม่มนุษย์คนแรกนั้นมาจากดินและเป็นมนุษย์ดินมนุษย์คนที่สองนั้นมาจากสวรรค์นะมนุษย์คนที่สองเนี่ยพูดถึงพระเยซูคริสต์มาจากสวรรค์ เรา ถ้าเกิดว่า ตอนนี้นะฮะเราเป็น เชื้อสายของพระเยซูนะครับเพราะนั้น แน่นอนว่าตอนแรกเรามาจากดินนะครับเป็นมนุษย์ดินแต่เราด้วยพระคุณของพระเยซูคริสต์ของพระบิดาหรือของพระเจ้า เราจึงเป็นบุตรของพระเจ้า ประการต่อมานะครับพระเยซูจบมนุษย์เก่ายังไง มีกางเขน นะครับ ที่กางเขนเนี่ยเป็นคำคำหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ พระเยซูคริสต์เนี่ยนะครับก่อนที่พระองค์จะหมดลมหายใจนะสิ้นพระชนม์ไปบนไม้กางเขนพระองค์พูดคำหนึ่งคือคำว่า สำเร็จแล้วนะครับอยู่ในยอห์นบทที่19ข้อ30เมื่อพระเยซูทรงรับเหล้าองุ่นเปรี้ยวแล้วพระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้วและก้มพระเศียรลงสิ้นพระชน นะ สำเร็จแล้วเนี่ยสำเร็จอะไรพี่น้อง ประการแรกเลยนะครับปิดบัญชีมนุษย์เก่า แล้วก็ยุติคำสาปของความบาป สิ้นสุดการปกครองของความตาย ยุติวิถีชีวิตที่ต้องพึ่งพาตนเอง มาพึ่งพาพระเจ้าพึ่งพาพระคุณของพระองค์พึ่งพาความรักความยิ่งใหญ่ และก็ประการสุดท้ายนะครับสำหรับว่าสำเร็จจากอะไรก็คือปิดทางอดีตแล้วเปิดทางแห่งความชอบธรรมของพระองค์อาเมนไหมพี่น้องเพราะนั้น ก่อนหน้านั้นนะถ้า เราปราศจากพระคุณของพระเยซูคริสต์ที่มาตายไถ่บาปเรามาในเขตเนี่ยเราไม่มีโอกาสที่เราจะพบช่องทางใหม่ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นทางนั้นพระองค์ทรงเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครมาหาพระบิดาได้นอกจากมาทางพระเยซูคริสต์เพราะนั้นอาดัมคนแรกเนี่ยพามนุษย์เข้าป่านะครับแต่อาดัม คนสุดท้ายหรือพระเยซูคริสต์เนี่ยพามนุษย์กลับบ้านอาเมนไหมพี่น้องนะครับ ประการต่อมานะครับพระเยซูคริสต์เริ่มต้นมนุษย์ใหม่ยังไงนะครับ เริ่มยังไงนะครับ เริ่มโดยการฟื้นคืนพระชนไงครับ ฟื้นขึ้นมาแบบมนุษย์ชุดใหม่ร่างกายใหม่ชนะความตายชนะบาปและเป็นต้นแบบของเรา อาเมนพี่น้องรับเอานะครับเราฟื้นกับพระองค์มาแล้วนะอย่าไปมัวแต่นอนตายอยู่นะครับ ประการต่อมานะครับฟื้นโดยการประทานพระวิญญาณเมื่อพระเยซูคริสต์เนี่ยระบายลมปราณใส่สาวกนะดังเช่นนะที่พระเยซูคริสต์ระบายลมปราณใส่สาวกนะครับอยู่ในยอห์นบทที่20ข้อ22นะครับเมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วจึงทรงระบายลมหายใจเหนือพวกเขาและตรัสกับเขาว่าจงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิดอาเมนนะ แหมมันเป็นความภาคภูมิใจเลยนะพระเยซูให้ ด้วยพระองค์เองเลยนะครับ เหมือนนะครับพระเจ้านะครับหายใจใส่อาดัมครั้งแรก เหมือนไหม ตอนที่พระเยซูคริสต์เนี่ยระบายลมหายใจให้กับพวกสาวกก็เหมือนที่พระบิดานะครับ ระบายลมปราณนะระบายลมหายใจสู่อาดัมตอนที่สร้างอาดัมจากผงขี้ดินครั้งแรกเพราะนั้นนี่คือการสร้างมนุษย์ฝ่ายวิญญาณนะครับอาเมนพี่น้องเพราะนั้นโดย เมื่อกี้นี่คือ มีหลายสองโดยไปแล้วใช่ไหมว่าพระเยซูนั้นเริ่มต้นมนุษย์ใหม่อย่างไรนะอีกโดยหนึ่งคือโดยให้เรานั้น บังเกิดใหม่นะครับหรือว่า born again นั่นเองนะครับเราเกิดใหม่ เราเกิดในอาดัมครั้งแรก แต่เราเกิดใหม่กับ ครั้งที่สองเนี่ยกับพระเยซูอาเมนพี่น้องวันนี้เราเกิดใหม่แล้วนะบอกกับตัวเองครับข้าพเจ้าเกิดใหม่แล้วนะกับพระเยซูนะ หรือว่ามีใครยังไม่มั่นใจไหมว่าเกิดใหม่ยัง <laughs> ประการต่อมานะครับ ชีวิตของผู้เชื่อในอาดัมคนสุดท้ายเป็นยังไง พระคัมภีร์บอกเราว่าไงครับ2โครินธ์บทที่5ข้อ17นะครับอันนี้แหมใช้ได้ทั้งชีวิตเลยนะครับถ้าใครอยู่ในพระคริสต์ก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วเพราะนั้นพื้นที่ทั้งหมดที่เคยปนเปื้อนในอาดัมแรกนะครับในอาดัมคนแรกพระเยซูได้ทำให้บริสุทธิ์เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วอาเมนไหมพี่น้องบาปไม่ได้มาเป็นนายของเราอีกต่อไปความตายไม่ได้มาครอบงำชีวิตเราต่อไปนะครับเราไม่ใช่คนที่ถูกตัดขาดจากพระเจ้าอีกแล้วนะครับเรามีพระวิญญาณทรงนำที่อยู่ในเรานะครับเราสามารถชนะชีวิตได้เราเป็นบุตรของพระเจ้า มีความชอบธรรมมีสิทธิอำนาจนะครับ มีเป็นผู้ร่วมในมรดกกับพระเยซูคริสต์ข้อสำคัญคือเรามีชีวิตใหม่ที่เริ่มต้นทุกเช้าอาเมนไหมพี่น้อง รับเอาให้ได้นะครับ ประการต่อมานะครับเรื่อง <laughs> ไม่ใช่ประการต่อมามีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับมีชาย2คนนะครับติดอยู่ใต้แผ่นหินใหญ่อาดัมคนแรกพยายามดันหินด้วยกำลังของตนเองยิ่งดันก็ยิ่งติดลึกลงไปเหมือนมนุษย์พยายามที่จะทำดีแต่บาปก็ยังอยู่ข้างในต่อมามีชายอีกคนหนึ่งนะครับมาช่วย ไม่เพียงแค่ยกหินออกแต่ยังพาขึ้นจากหลุมด้วยทำความสะอาดให้เสื้อผ้าใหม่และพากลับบ้าน ชายคนแรกก็คืออาดัมครับชายคนต่อมาที่มาช่วยก็คือพระเยซู หลุมก็เท่ากับความบาปหินเท่ากับความตายเสื้อผ้าใหม่ก็เท่ากับความชอบธรรมบ้านนะครับเล็งถึงพระราชอาณาจักรของพระเจ้าหรือแผ่นดินสวรรค์นั่นเองอาเมนพี่น้อง ฟังดีๆแล้วคิดให้เห็นภาพนะพี่น้องจะเข้าใจอะไรที่เราเข้าใจแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจไปตลอดชีวิตนะครับประการต่อมานะครับการประยุกต์ใช้นะครับสำหรับชีวิตเรา อย่าเชื่อเสียงของมนุษย์เก่านะครับ ความคิดพ่ายแพ้ความคิดความบาปความคิดล้มเหลวเนี่ยไม่ใช่ของเราอีกแล้วอาเมนพี่น้องต่อมานะครับให้ความจริงของการฟื้นคืนพระชนเนี่ยนำชีวิตเราเรามีชีวิตเหนือความตายเหนือความผิดพลาดเหนือความกลัวแล้วนะครับ ประการต่อมาครับรับพระวิญญาณนะครับให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทำงานอย่างเต็มที่ในเราเพราะอาดัมสุดท้ายประทานชีวิตใหม่ผ่านพระวิญญาณ อาดัมสุดท้ายคือพระเยซูนะครับแล้วก็อย่าเดินชีวิตโดยกำลังของตนเองนะครับมนุษย์เก่าพยายามทำดีด้วยตัวเองครับแต่มนุษย์ใหม่พระวิญญาณทำให้เราดีอาเมนพี่น้อง แล้วก็ต่อมาครับเห็นตัวเองในสิ่งที่พระเจ้าพูดไม่ใช่เห็นแต่อดีตของอาดัมคนแรก พระเจ้านะครับไม่ได้ให้เรามองในสภาพของการล้มลงหรือล้มเหลวนะครับหรือผิดพลาดแต่ให้เรามองในสภาพหรือเห็นในสภาพที่พระเยซูนั้นทรงสร้างเราใหม่รับเอานะครับสรุปสุดท้ายครับ อาดัมนะครับคนแรกทำให้โลกมืด อาดัมคนสุดท้ายทำให้แสงสว่างนั้นกลับมาอาดัมคนแรกให้ชีวิต ที่ไปสู่ความตายอาดัมคนสุดท้ายหรือพระเยซูคริสต์ให้ชีวิตที่ไม่มีวันตายก็คือชีวิตนิรันดร์นั่นเองอาดัมคนแรกทำให้มนุษย์เป็นทาสอาดัมคนสุดท้ายทำให้เรานั้นเป็นลูกของพระเจ้าหรือเป็นไท พระเยซูนะครับไม่ได้มาเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นแต่พระองค์มาให้ชีวิตใหม่กับเราทั้งหมดอาเมนไหมพี่น้องขอให้พระเจ้าอวยพรนะครับคลิปนี้ค่อยๆฟังและใคร่ครวญฟังรอบหนึ่งไม่เข้าใจก็ฟังย้อนหลัง จนกว่าเราจะได้พบความจริง ที่เปิดใจเปิดตาเราฝ่ายวิญญาณที่เราจะเข้าใจและเราจะรู้จักพระเยซูคริสต์มากขึ้น ผ่าน คำว่าอาดัมคนสุดท้ายขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ